ถ้าให้เลือกเธอกับนอน เราขอเลือกนอนกับเธอ
เขาว่าคบกันต้องดูจากภายในไม่ใช่ภายนอก คบใจไม่ใช่คบหน้า นั้นมาคบกับพี่ไหม เดี๋ยวพี่จะถอดเสื้อผ้าให้มาดูหัวใจข้างใน
skill ชวนคุยอ่ะไม่ติดลบ แต่ skill ชวนคุยแล้วไม่ได้คบอ่ะ กูยืนหนึ่งครับ
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบ่สะเออไปทางเจ้าอีก
ผู้หญิงสมัยนี้เขาไม่ได้เน้นคนที่หน้าตา และก็ไม่ได้เน้นคนดี เขาเน้นเงินในบัญชีที่พร้อมจะเปย์เขาทุกเวลา
มีแต่โจรแหละที่ลักทรัพย์ งั้นคงเหลือแต่ผมแล้วครับที่รักคุณ
ภาพร้ายแรงคำ
แต่ก่อนไม่ได้ชอบรุ่นพี่นะ แต่พอเจอพี่เท่านั้นแหละ น่ารัก
เธอครับ สนใจมาเป็นแฟนกับเราปะ ถ้าถามว่าเป็นแฟนกับเราดียังไงถุงยางก็ใส่ปลอดภัยแน่นอน <laughs> ไม่ใส่แล้ว
ผู้ชายที่หยิ่ง
ยอมรับนะว่าเป็นคนขี้งอนเอาแต่ใจ แต่ก็ไม่เคยขี้งอนใส่ใครนะนอกจากแฟนตัวเอง
นึกถึงตอนนั้นเนาะ ตอนที่เราไปร้องขอให้เขากลับมา โคตรน่าสมเพชตัวเองเลยอะมาคิดคิดดูแล้ว มันไม่คุ้มเลยว่ะ
ผู้ชาย 95% มักตายก่อนผู้หญิง เนื่องจากโซสาวมากเกินไป
เดือนหน้าก็จะเข้าดาวนะ ถ้าคนที่คบอยู่อ่ะเป็นคนที่ใช่ เราขอให้แกอยู่เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้เราได้ไหม
สวยๆอะแค่1,500แต่อย่าลืมนะ อี1,500เนี่ยไม่ได้ซักผ้าให้มึง
มึงก็ไม่ได้ซัก กูซักเอง
ที่เห็นว่ากูยิ้มที่เห็นว่ากูตลกที่เห็นว่ากูเฮฮา มีความสุขนั่นมันก็แค่ภายนอกของกู แล้วภายในอะไม่มีใครรู้หรอกว่ากูรู้สึกยังไง ว่ากูร้องไห้คนเดียวบ่อยขนาดไหน
คบกับเราอ่ะ ไม่มีหรอกเสียใจ มีแต่เสียเส้นเท่านั้นล่ะ
เธอ เราขอถามอะไรหน่อยดิ ถ้าแฟนเก่าเธอกลับมา เธอจะทิ้งเราไหม
เธอไม่ต้องอวดเราหรอก เราไม่ได้น่ารัก ไม่ได้ดูดี perfect ขนาดนั้น เราก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะดีพอสำหรับเธอนะ เหมือนคนที่ก่อนๆของเธออะ
ถ้าใส่ใจแล้วไม่ได้อะไร วันหลัง เราจะไม่ใส่อะไรแล้วนะ
คบกับเราเราให้อิสระเธอเต็มที่นะ เธอจะทำอะไร เธอจะไปไหน ขอแค่เธออย่าลืมว่าเธอยังมีเรา คุณจะห้ามอะไรเราก็ได้ แต่สิ่งที่คุณห้าม คุณก็ต้องไม่ทำ เพราะถ้าคุณทำ มันก็ไม่มีอะไรที่เราจะต้องฟัง
วันไหนกูไม่ลง story ไม่ตอบแชท โพสต์ไม่เด้ง วันนั้นแหละ กูไม่อยู่แล้วนะ
ที่แกไม่อวดเราอะเพราะแกเกรงใจใครอยู่หรือเปล่าหรอ
แฟนดุ แฟนหวง แฟนหึง นี่โคตรจะชอบเลย แม่งน่ารักดี